สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูน่าจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้หน่วย ดินหินทรายค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ ดิน หิน ทราย
สาระที่ควรเรียนรู้ค่ะเด็กๆ 1. ลักษณะของดินหินทราย 2. สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินหินทราย 3. สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินหินทราย 4. ประโยชน์ของดินหินทราย และ 5 ค่ะ เครื่องใช้ที่ทำจากดินหินและก็ทรายค่ะ
สังเกตลักษณะดินหินทราย สังเกตลักษณะของดิน ดินจะมีเนื้อที่ค่อนข้างละเอียด นุ่มมือ ยืดหยุ่นพอสมควร ระบายน้ำได้ดีปานกลาง มีช่องว่างระหว่างเม็ดดิน มีการถ่ายเทของอากาศและระบายอากาศได้ดี มีแร่ธาตุอาหารสำหรับพืชมากกว่าดินทราย เหมาะสำหรับใช้เพาะปลูก สังเกตลักษณะของหิน หินจะเป็นมวลของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมกันอยู่ตามธรรมชาติ สังเกตลักษณะของทราย ทรายจะเป็นดินที่เกาะตัวกันไม่แน่น ระบายน้ำและอากาศได้ดีมาก อุ้มน้ำได้น้อย พังทลายง่าย มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เพราะความสามารถในการจับยึดธาตุอาหารมีน้อย พืชที่ขึ้นอยู่ในบริเวณดินทราย จึงมักขาดน้ำและธาตุอาหารได้ง่าย เด็กๆ ได้รู้จักลักษณะของดิน หิน ทรายกันไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้งานมอบหมายคุณครูจะให้เด็กๆ ไปสำรวจบริเวณรอบบ้านของเด็กๆ ว่ามีดิน หิน แล้วก็ทรายหรือไม่ ถ้ามีให้เด็กๆ พาเพื่อนทุกคนไปดูด้วยค่ะ ว่าบริเวณรอบบ้านของเด็กๆ นั้น มีดินหินทรายที่มีลักษณะเป็นอย่างไร อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอบอกเล่าถึงการสำรวจดินหินทรายบริเวณบ้านของตนเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนาขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ